เมื่อพูดถึงลุงตู่หันกลับไปดูซุปเปอร์ลุงของผม
ค่ะพลเอกประวิตร
ลุงป้อม
วงษ์สุวรรณรักษาการนายกรัฐมนตรี
ขณะที่เขาฝากหมาแก่เช็คข่าว ลุงตู่ไหวไหมเนี่ยดูภาพเมื่อวานที่สภากลาโหมเป็นห่วงแทน ขณะเดียวกันเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ลุงป้อมก็เข้าหูหมาแก่เมื่อคืน
ว่า
เขาวิจารณ์ว่า สมกับเป็นซุปเปอร์ลุงจริงๆเนียนจริงๆซุปเปอร์ลุงเนียนจริงๆไปดูคลิปดังต่อไปนี้
ทำไม ทำไมอ่ะ ช็อตไหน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  ไปดูซิช็อตไหนเชิญค่ะ
ทำไปเยอะแล้วช่วยพวก ที่มีรายได้น้อยไม่ว่าที่ดินเรื่องที่ดินเรื่องที่อยู่ที่อาศัย แล้วก็เรื่องนะครับ ก็ได้ช่วยไปหลายหลายกรณีแล้วนะครับก็ทำมาโดยตลอด ไม่เคยได้ว่างเว้นเลย ใจผมเข้าใจความเดือดร้อนของประชาชนนะเข้าใจทุกอย่างอะในเรื่องที่ดินเรื่องอะไรก็ผมก็ทำไปทั่วประเทศแล้วทำไปหลายที่มากเลยในที่อยู่ที่อาศัยที่ทำกินนะครับเรื่องน้ำเรื่องอะไรต่างๆเราพยายามทำให้กระจายไปทั่วทุกผืนแผ่นดินไทยเนี่ยทั้งหมดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไม่ว่าทางโคราชก็ไปจ่าย
โอเค ไฮไลท์กันอีกที
ค่ะ
คลิปเมื่อสักครู่สืบเนื่องมาจากมีนักเคลื่อนไหวสองกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มที่หนึ่งเรียกตัวเองว่าสภาเครือข่ายประชาชนอีสาน
สอส
กลุ่มที่สองเรียกตัวเองว่าสภาประชาชนสี่ภาค
ใช่เขามาปักหลักม็อบกันอยู่แถวแถวรอบทำเนียบอ่ะ
ใช่ สองกลุ่มนี้เข้ามาปักหลัก เรียกร้องอะไรต่อมีอะไรแถวๆข้างๆแถวๆด้านหน้าของทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ
มาก็หลายวันแล้วนะ
ใช่ค่ะเมื่อวานได้ฤกษ์งามยามดีเหยียบเข้าทำเนียบแล้วส่งตัวแทน
ปรากฏว่าเมื่อวาน ซุปเปอร์ลุงของกระผมลุงป้อม
ค่ะ
เปิดทำเนียบ
ค่ะ
เชิญตัวแทนสภาเครือข่ายประชาชนอีสานและตัวแทนสภาประชาชนสี่ภาค
ค่ะ
เข้าไปจับเข่าคุยกันตรงๆเมื่อสักครู่ ได้ยินภาษาดอกไม้จากปากของซุปเปอร์ลุงใช่ไหมครับ
ว่าทำอะไรให้ชาวบ้าน
หลายคนชม หลายคนชม
ใช่ ทำอะไรให้ชาวบ้านไปบ้าง
ภาพอย่างนี้ยุคลุงตู่คงจะไม่ได้เห็นแต่ยุคลุงป้อม เกณฑ์เนียน มาประท้วงมาเรียกร้องใช่ไหม
เชิญมาเลยมานั่งคุยกัน
เปิดทำเนียบมานั่งคุยกันเลย มีปัญหาเรื่องหนี้สินมีปัญหาเรื่องที่ดินทำกินใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ว่ากันไปก็รับเรื่องไว้ก่อนแค่เปิดทำเนียบต้อนรับแค่รับฟัง แค่นั้นมันก็ได้ใจแค่นั้น ม็อบก็โอเคแล้ว
ใช่แล้วก็รับปากปัญหาที่ยื่นกันมาเรียกร้องมาเดี๋ยวจะไปดูให้
จบ จบ จบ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 
ม็อบก็ยอมเล่ากลับเล่า
จบจบแต่ มันมีภาพอยู่ภาพหนึ่ง อยากให้ได้ชมต่อเนื่องกันไปคุณผู้ฟังทางวิทยุใช้จินตนาการตามพวกเรานะสเก็ตภาพใน จินตนาการตามพวกเราไปก็แล้วกันเมื่อสักครู่ลุงป้อมเปิดทำเนียบเชิญตัวแทนม็อบ เข้าไปนั่งคุยด้วย เรื่องปัญหาหนี้สินเกษตรกรเรื่องปัญหาที่ดินทำกินของประชาชนอะไรประมาณนั้น happy ending จบ
จบด้วย happy ending ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย
ต่อไปนี้ไปดูภาพดังต่อไปนี้เชิญเอาขึ้นจอเลย
ไปดูซิภาพอะไรนี่เห็นไหมคะป้ายไวนิลขนาดใหญ่
แน่ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่23กันยายน
ใช่ค่ะตอนที่ม็อบยังอยู่
เมื่อวาน 28เมื่อวาน28ใช่ไหม
เมื่อวาน28ค่ะ
ย้อนถอยกลับไปอีก 23
23 ก่อนหน้า
กลุ่มสภาเครือข่ายประชาชนอีสานกลุ่มสภาประชาชนสี่ภาคกลุ่มนี้สองกลุ่มนี้นี่แหละ
ค่ะ
เขาได้ทำป้ายไวนิลขนาดใหญ่ มีข้อความว่า
ข้อความสั้นๆเลยนะขอกอดลุงป้อมหน่อยนายกของประชาชน
เอา ป้ายไวนิลดังว่าไปติดริมถนนราชดำเนินนอกแถวๆใกล้ๆกับองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหนั่นแน่
แล้วก็มีรูปด้วยนะไม่ใช่มีแค่ข้อความนะ
นั่นแน่
มีรูปลุงป้อมด้วยอย่างน้อยก็ 3ภาพด้วยกัน
นั่นแน่ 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 นั่นแน่ขอกอดหน่อยลุงป้อมนายกของประชาชน
แปลว่าอะไรเนี่ย
นั่นแน่
เลยได้เข้าเลยไง28ก็เลยเปิดทำเนียบให้เข้าไปคุยไปเจรจากันเลย
30 กันยา
ค่ะ
หลังจากศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัย ประเด็น8 ปีนายกลุงตู่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ใครอย่าลืมไปปลดป้ายพวกนี้นะ อย่าคาไว้แถวแถวราชดำเนินที่เป็นทางผ่านของลุงตู่นะ
วันนี้ปลดแล้วมั้ง ปลดแล้ววันนี้ปลดแล้วปลดแล้วปลดเรียบร้อยแล้ว
แสลงใจ ไม่รู้
ปลดเรียบร้อยแล้วปลดเรียบร้อยแล้ว
เอา
<laughs>